นี่ห้องพักเราคือห้องนี้นะ เนี่ยห้องนี้ ห้องที่อยู่ติดกับทางเข้าเลย ทางเข้าเขาจะเป็นแบบนี้นะ จะพาไปดู นี่นะ เนี่ยทางเข้าก็จะมาจากทางนี้นะคะ นี่มาจากทางนี้ แล้วก็จะเจอแบบนี้เลย นี่ เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เขียนว่าห้องโถง ลิฟวิ่งรูม ตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไป จึ๊บ ก็จะเจอแบบนี้ อ่า นี่ นี่บรรยากาศนอกห้องพักนะคะ อยู่ที่ที่พักห้องโถง ลิฟวิ่งรูม ที่ปราจีนบุรีค่ะ อันนี้รถของเราเองจอดอยู่ตรงโถงนั้น เราอยู่โถงที่ โถงที่หนึ่งนะ ประตูก่อน นี่ บรรยากาศหน้าห้องก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีเก้าอี้ปิกนิกอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าห้องเรา นี่ห้องเราโถงหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ มันอยู่ข้างบนนะ มันต้องขึ้นบันไดมา นี่คือบันได ขึ้นมาจากทางนี้ ขึ้นมา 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 แล้วจะมาเจอโต๊ะนี้ เป็นโต๊ะแรกนะคะ โต๊ะแรกแล้วก็มาที่ห้องได้เลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในห้องกันนะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องแล้วนะคะ เข้ามาเนี่ยก็จะเจอโต๊ะนี้เลย เป็นโต๊ะกับเตียงเป็นอันดับแรกนะคะ ก็จะไปดูเตียงก่อน เตียงก็จะเป็นแบบนี้ มีผ้าเช็ดตัวให้สองผืน แล้วก็หมอน เนี่ยมันก็จะคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้ แอร์ก็อยู่ด้านบนนะคะ เราจะมาดูด้านหลังกัน นี่ก็จะเป็นหน้าต่าง วิวห้องก็จะไปเจอกับข้างบ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่ ก็มานี่เราก็จะพบกับตู้เย็น จะมีแก้วให้ แล้วก็มีช้อนชงกาแฟ มีกาแฟ มีกาน้ำร้อน ตู้เย็นมีอะไรบ้าง ในตู้เย็นมีน้ำเปล่าแค่สองขวดนะ ก็น้ำเปล่าสองขวด เราก็ไม่มีอะไร เราสามารถเอาน้ำมาแช่เองได้เนาะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นทีวีค่ะ เนี่ย ทีวี ก็จะมีเมาส์อยู่ตรงนี้ด้วยนะเนี่ย แล้วก็น่าจะมี Netflix มีอะไรให้ดูด้วย ถ้าเรามี Netflix เราก็ล็อกอินเข้าที่นี่ได้เนาะ แล้วก็จะมีตู้ ไหนขอลองดูหน่อยสิ อ่ะ ก็จะเป็นตู้ชั้นโล่งๆนะ แต่ว่าชั้นนี้เนี่ย เกวเอาขนมเข้าไปแล้ว นี่ เป็นเสบียง นี่ขนมของเรานะคะ ก็เอาไว้นี้ แล้วอันนี้ก็เป็นแมส นี่ทางเข้าจะอยู่ตรงนี้ นี่จะเป็นประตูนะ แต่ว่าอันนี้เลื่อนม่านปิด นี่ก็จะเป็นวิวอีกด้านหนึ่ง เป็นวิวของทางเข้า ทางเข้า ห้องโถงนี้นะคะ นี่รถเราก็อยู่ตรงนี้เลย นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นประตูทางเข้าแบบนี้ อ่ะ แล้วก็มาดูโต๊ะกัน โต๊ะก็จะเป็นโต๊ะเล็กๆที่นั่งได้สองคนเนาะ อันนี้ก็ข้าวของเครื่องใช้ที่เอามานะคะ แล้วก็ อ่ะ เราจะเข้าไปดูทางนี้กันนะคะ ก็เข้าไปนะคะ จะมีไฟอยู่นะ นี่ปิดมันก็จะมืดๆใช่ไหม ถ้าเปิด เปิดมันก็จะมีนี่ไฟสีส้มๆขึ้นมาแบบนี้เลย เอาวนให้ดูนะ นี่มุมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ก็สวยอยู่นะคะ ถือว่าโอเคเลย ไอ เอ่อ ห้องโถงนี้เกลจองมาในราคาเจ็ดร้อยบาทเนาะ บวกแวตบวกอะไรเรียบร้อย อ่ะ ต่อไปเราจะเข้าไปที่รูนี้กันนะคะ เข้าไปก็จะเจออย่างแรกเลยก็คือเป็นชั้นแขวนเสื้อผ้าเนาะ อ่า แล้วเขาก็จะมีอะไรให้เนี่ย มีเป็นชั้นแล้วก็มีถังขยะ แล้วก็อันนี้เป็นไดร์เป่าผมนะคะ เผื่อสาวๆคนไหนผมยาวก็ใช้ไดร์เป่าผมได้นะคะ แล้วก็จะมีถุงให้ ถุงใส่ขยะใส่ผ้าเปียกใส่อะไรแบบนี้ แล้วก็นี่เลยด้านขวามือเราจะพบกับห้องน้ำนั่นเอง เข้าไปก็จะเจอทิชชู่เป็นอย่างแรกเลยก็มีสบู่ เอ๊ะ มีอะไรเนี่ย อ๋อ หมวกคลุมผม แล้วก็คัตเติ้ลบัดเนาะ ให้ นี่ห้องน้ำก็จะเป็นสีขาวประมาณนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวไล่จากบนลงล่างเนาะ นี่ก็จะเป็นฝักบัวเนาะ มีฝักบัวสองแบบก็คือแบบใหญ่กับแบบเล็กลงมา แล้วก็มีชักโครกนะคะ แล้วก็มีอ่างล้างมือ แล้วก็กระจกนะคะ ก็จะมีแค่นี้แหละห้องน้ำนะคะ แต่ห้องน้ำโทนขาวนี่สบายตาสะอาดตามากเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เหมาะแก่การมาพักผ่อนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมอีกรอบนึงนะคะ นี่ด้านบนมันก็จะมีแบบกิมมิคเล็กๆแบบนี้นะ เนี่ยแล้วลายผนังเขาก็จะสวยมากเลย เป็นแบบเป็นสี่เหลี่ยมแบบเนี้ย แล้วต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ จะให้ดู อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่สวยมากเลย บรรยากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวขอลองจับ โอ้ ผ้านิ่มมากเลยนะคะเนี่ย ขอแหวกดูหมอนหน่อยดีกว่า เผื่อเพื่อนๆอยากเห็น อุ้ย ตรงหัวเตียงนี่ อันนี้เป็นเหมือนแบบเป็น เพชรๆเนาะ วิ้งวิ้ง อ๋อ หมอนก็อันเดียว ลายเดียวกันเลย นิ่มเหมือนกันนะคะเนี่ย เตียงก็นิ่มใช้ได้เลยนะคะ เนี่ย นี่ อ่ะ ให้ดูอีกรอบนะคะ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ย นี่ เดี๋ยวลองเปิดม่านดูเนาะ ว่าเรามองไปมุมข้างนอกเนี่ยจะเห็นเป็นยังไงบ้าง นี่มุมข้างนอกของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือที่เราให้ดูไปนั่นเองนะคะ ในตอนแรกเนาะ อ่ะก็จะมีห้องโถงสองห้องหันหน้าชนกันแบบนี้นะคะ เกลอยู่ห้องโถงที่หนึ่งเนาะ อ่า โอเค วันนี้เกลก็จะมารีวิวห้องโถง ลิฟวิ่งรูม ที่ปราจีนบุรีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องสระเอกวด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย